ความเดิมตอนที่แล้ว อาตมาอโหสิกรรมให้มัน ขอให้กรรมเวรหมดสิ้นกันเพียงแค่นี้ในชาตินี้ อาตมาไม่คัดเลือดนั่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้เลือดมันหยุดไหลไปเองแล้วจึงไปล้างหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คัมภีร์กัปป์สุดท้าย channel คลิปนี้ เรามาฟังเรื่องราวและปฏิปทา รวมถึงประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงปู่คำคะนิงจุลมณีกันต่อเลยครับ ประวัติและปฏิปทา หลวงปู่คำคะนิงจุลมณี ท่องเมืองพญานาคบุกเมืองนรก ตอนที่สาม หลวงปู่คำคะนิง ท่านเล่าให้ฟังถึงเรื่องโลกวิญญาณคือโลกหลังความตาย เป็นโลกทิพย์หรือทิพยภูมิหรือจะเรียกว่าปรโลกได้ทั้งนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า หลังจากออกพรรษาแล้วปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลวงปู่คำคะนิง ยังคงอยู่ที่ถ้ำคูหาสวรรค์ริมฝั่งของอำเภอบ้านด่านจังหวัดอุบลราชธานี ท่านตั้งใจจะเข้าฌานสมาบัติสักสิบห้าวันเพื่อเป็นการแผ่กุศลอานิสงส์สนองความดีของทายกทายิกา ผู้สงเคราะห์ท่านตลอดมาในฤดูกาลพรรษา ฉะนั้นหลวงปู่คำคะนิงจึงประกาศสั่งทายกทายิกาไว้มิให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรหรือรบกวนภายในระหว่างสิบห้าวันที่ท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ แต่ให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรได้ในวันที่สิบหก หลวงปู่คำคะนิงเคยบำเพ็ญเพียรภาวนาอดอาหารเจ็ดวันและสิบห้าวันมาตั้งสี่สิบปีแล้ว จนร่างกายเคยชินเป็นเรื่องธรรมดาร่างกายไม่อ่อนเพลียหิวโหยแต่อย่างใด แต่คราวนี้ หลวงปู่คำคะนิงกล่าวว่า ท่านประมาทไป ไม่สนใจร่างกายของตนที่เจ็บไข้ออดๆแอดๆมาตลอดพรรษาด้วยโรคชรา และไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้ร่างกายเข้มแข็งตลอดรอดฝั่ง ดังนั้น เมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ไปได้สิบกว่าวัน ด้วยการไม่ขบฉันอาหารอะไรเลย ปรากฏว่าสังขารทนไม่ไหว หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆ มีความรู้สึกว่าร่างกายสังขารสะท้านเฮือกอย่างแรง แล้วความรู้สึกก็ละเอียดละเอียดลงไป ท่านรู้สึกได้ด้วยสติปัญญาว่า โอ๋หนอ สังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว แต่สติท่านยังดีไม่ได้ตื่นตกใจหวาดกลัวความตายแต่อย่างไร กำหนดลมหายใจอานาปานสติอยู่สม่ำเสมอ แม้จะหมดลมหายใจแล้วแต่จิตยังจับอารมณ์อานาปานสติอยู่นั่นเอง การเจริญอานาปานสตินี้ดีมาก เวลาจะหมดลมหายใจตายไปแล้ว อาตมายังมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์รู้เท่าทันว่า ตอนนี้ลมหายใจเข้าออกของอาตมาหมดแล้วเรามีสภาพเป็นคนตายแล้ว อาตมารู้สึกว่า จิตมันวูบออกจากร่างไปสติตามทันปั๊บเลย มหาสติปัฏฐานที่ได้รับการอบรมมาแล้วอย่างดี มีประโยชน์ตอนจะตายนี่แท้ๆเวลาจะตายก็รู้ว่าเราจะตายไม่เสียสติตกใจกลัว สติตามรู้เท่าทันจิตทุกขณะจิตเลย หลวงปู่เล่าต่อว่า เมื่อจิตวิญญาณของท่านพอวูบวาบออกจากร่างไป ก็ไปรวดเร็วมาก ไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งไว้ แล้วไปใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวนั่นแหละ สติของท่านตามจิตวิญญาณไป จิตวิญญาณของอาตมาไปอย่างรวดเร็วมาก เป็นลักษณะเดินไปแต่ไม่ได้สังเกตว่าจิตที่ไปนั้นมีร่างกายไปด้วยหรือเปล่า อาตมาใช้สติตามไป สตินี้เป็นตัวปัญญาเบื้องสูงเป็นตัวบังคับบัญชาจิต สติของอาตมาตามจิตไป จะว่าจิตในจิตมันติดตามกันก็ได้ จิตวิญญาณของท่านเดินไปอย่างรวดเร็วมาก ทางที่ไปนั้นเป็นทางสายใหญ่กว้างมากความรู้สึกของจิตวิญญาณบอกว่าทางสายนี้กว้างถึง แปดพัน วาเป็นทางไปสู่ศาลาพันห้อง ศาลาพันห้องอยู่ในโลกวิญญาณเป็นศาลาใหญ่โตมหาลานเป็นศาลากลางแห่งโลกวิญญาณ มีถนนใหญ่กว้าง แปดพัน วาจำนวนแปดสาย พุ่งตรงไปยังศาลาพันห้องนี้ หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า ท่านเห็นผู้คนทั้งชายและหญิงลูกเด็กเล็กแดง คนหนุ่มสาวและคนเฒ่าแก่ เดินหลั่งไหลตามกันไปในถนนมองสุดลูกตา มองเห็นแต่หัว ดำบ้างงอกบ้างนับไม่ถ้วน คล้ายหัวตัวใหม่นับล้านล้านตัวในกระด้งใหญ่ ที่เขาเลี้ยงตัวใหม่ไว้ตามหมู่บ้านชนบท ดูไปอีกทีคล้ายฝูงมดปลวก ดูไปอีกทีคล้ายกระแสน้ำไหลเอื่อยพัดพาผู้อื่นไปตามน้ำผู้คนมากมายเหลือคณานับ ทุกคนเดินไปเงียบกริบไม่มีใครพูดจากันเลย ท่านได้พบพ่อแม่ที่ตายไปนานแล้วเดินรวมอยู่ในหมู่ร่างวิญญาณ ได้แต่มองดูกันไม่อาจพูดทักทายกันได้ ต่างฝ่ายต่างกลายเป็นคนใบ้ พอไปถึงประตูทางเข้าศาลาพัน ห้องที่รวมคนบาปและคนบุญ มีทหารยามตัวใหญ่สูงผิวดำ ถือหอกสามง่ามเป็นประกายคล้ายเปลวไฟลุกไหม้ ทหารยามพูดกับหลวงปู่คำคะนิงว่า สร้างเวรสร้างกรรมพอแรงแล้วหนอหลวงพ่อถึงได้มาทางนี้ ว่าแล้วก็เอาหอกสามง่ามจี้หน้าอกของหลวงพ่อไว้ เกิดควันฉุยไหม้เสื้อผ้าแต่ไม่รู้สึกเจ็บ ทหารยามหลายคนในที่นั้น ต่างก็ใช้หอกสามง่ามจี้หน้าอกของร่างวิญญาณทุกร่าง เข้าใจว่า คงเป็นการประทับตาที่หน้าอก ก่อนให้ผ่านเข้าไปในศาลาพันห้องตรงประตูทางเข้าชั้นใน หลวงปู่ได้พบครูบาอาจารย์เก่าๆหลายท่านที่มรณภาพไปนานแล้ว ถูกควบคุมตัวมาเพื่อชำระโทษ ได้แต่มองหน้ากันทักทายกันไม่ได้ เพราะพูดไม่ออกปากเป็นใบ้ จ่ายมบาลนำตัวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ศาลาพันห้อง ร่างวิญญาณเข้าไปแออัดยัดเยียดมองสุดลูกหูลูกตา พญายมบาลนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธานเอื้อมมือไปแตะที่กองสมุดบัญชีเล่มใหญ่ บัญชีเล่มนั้นเป็นบันทึกประวัติคดีมนุษย์แต่ละคน เพียงแต่เอามือแตะเข้าที่ปกสมุดเล่มใหญ่เท่านั้น สมุดก็เปิดปั๊บขึ้นเองอย่างรวดเร็ว พอถึงรายชื่อของใคร สมุดก็หยุดให้พญายมบาลอ่าน พญายมบาลบอกว่า มนุษย์พูดอะไรกันอยู่ในโลกมนุษย์ คำพูดทุกคำมนุษย์แต่ละคนจะมาปรากฏขึ้นในสมุดบัญชีของยมโลกโดยอัตโนมัติ ถ้าใครพูดจากันเรื่องธรรมะ การทำบุญสุนทาน ตัวหนังสือจะปรากฏเด่นเป็นพิเศษขึ้นในสมุดของยมโลก เมื่อยมบาลเปิดดูบัญชีแล้วก็หันมาประกาศกับร่างวิญญาณทั้งหลายว่า เฮ้ย พวกเจ้าทำไมเนื้อตัวสกปรกแท้เว้ย โน่นสระน้ำอยู่โน่น พวกเจ้ารีบพากันออกไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเสียก่อน แล้วค่อยกลับเข้ามาพบข้า รีบออกไปเร็วๆข้าเหม็นจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินเช่นนั้น ต่างก็ก้มลงมองสำรวจดูตัวเอง แล้วได้พบด้วยความตกใจว่า ร่างวิญญาณของแต่ละคน เปรอะเปื้อนเลอะเทอะเต็มไปด้วยอุจจาระ ส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั่ว ไม่รู้ว่าอุจจาระนี้มาเปรอะเปื้อนได้อย่างไร ต่างก็พากันวิ่งชุลมุนออกจากห้องตรงไปยังสระน้ำ หลวงปู่คำคะนิงก็วิ่งตามไปด้วย สระน้ำนั้นกว้างใหญ่น้ำใสกระจ่างเหมือนกระจก กลางสระมีต้นไม้ใหญ่ ขึ้นแผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่น ทุกคนต่างพากันกระโดดลงไปในสระน้ำ หลวงปู่คำคะนิงก็กระโดดลงไปด้วย ปรากฏว่า น้ำนั้นลึกแค่หัวเข่า น้ำนั้นร้อนลุกเป็นไฟแดงฉานไม่แข้งไม่ขาทันที หลวงปู่คำคะนิงตกใจบังเกิดความปวดร้อนอย่างแสนสาหัส ต้องรีบกระโจนขึ้นไปยืนบนฝั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นมาบนฝั่งได้แล้ว ไฟไม่แข้งไม่ขาก็ดับไป ความปวดร้อนก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ร่างวิญญาณของคนอื่นๆพากันจมลึกลงไปในสระน้ำ และบังเกิดเป็นเปลวไฟ ลุกไหม้ขึ้นแดงฉานโชติช่วงไปทั้งสระ คล้ายกับว่าน้ำในสระเป็นน้ำมันเบนซิน ร่างวิญญาณของคนเหล่านั้น ไม่ได้ตายไปไหนทันที หากแต่พากันดิ้นรนกระเสือกกระสนส่งเสียงร้องอดโอยโหยหวนอยู่ในสระน้ำ เป็นภาพที่สยดสยองเหลือที่จะกล่าว หลวงปู่คำคะนิงรู้ได้บัดดลว่าที่แท้สระน้ำนี้เป็นขุมนรกขุมแรก สำหรับทดสอบบาปบุญคุณโทษพวกวิญญาณนั่นเอง จ่ายมบาลนายหนึ่งเดินตรงเข้ามานิมนต์หลวงปู่ให้กลับเข้าไปเฝ้าพญายม หลวงปู่คำคะนิงกลับเข้าไปในศาลาพันห้องใจคอไม่ดี รู้แน่แก่ใจแล้วว่าที่นี่เป็นด่านเมืองนรก ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้เลย ที่ท่านจะต้องกระโดดลงไปในสระนรกเมื่อตะกี้นี้ ทั้งนี้เพราะท่านเชื่อมั่นในตนเองว่า เป็นพระภิกษุผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เคร่งอยู่ในพระธรรมวินัย ไม่เคยทำบาปให้สัตว์ใดต้องลำบากเลย แม้แต่มดแดงตัวน้อยก็ไม่เคยทำให้มันตกตาย ถึงอาจจะมีบ้างเมื่อเดินไปเหยียบมดปลวกตายโดยไม่เจตนาเพราะไม่เห็น แต่เมื่อไม่เจตนาย่อมไม่ถือว่าเป็นบาป เมื่อเข้าไปยืนต่อหน้าพญายมบาลแล้วพญายมบาลได้กล่าวด้วยเสียงดูห้าวทรงอำนาจแต่แฝงด้วยความนอบน้อมว่า ตบะธรรมของหลวงพ่อแก่กล้ามาก ที่มาเมืองนรกนี้เพราะเศษกรรมเก่าส่งผลให้ดับจิตจากโลกมนุษย์มายังโลกวิญญาณ แต่เมื่อดูในบัญชีแล้ว บารมีหลวงพ่อยังมากอยู่ยังไม่อาจพิพากษาตัดสินได้ สมควรที่หลวงพ่อจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในโลกมนุษย์ ไปสร้างบารมีให้เต็มสมบูรณ์เสียก่อนแล้วค่อยกลับมา นิมนต์กลับได้แล้วขอรับ หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกดีใจที่ไม่ถูกพิพากษาตัดสิน ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระพุทธองค์ยิ่งขึ้น ว่าธรรม ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม อาตมาบำเพ็ญภาวนาที่อยู่ในธรรมกินในธรรมตลอดมา จะมาตกนรกได้อย่างไร เมื่อออกมาจากศาลาพันห้องแล้ว ก็เกิดความรู้สึกว่า จะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลยก็เป็นการกลับมือเปล่า ควรจะเที่ยวดูชมเมืองนรก ให้เป็นกำไรหูกำไรตาประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดี เมืองนรกนี้มันมีอะไรบ้าง คิดแล้วก็เดินไป พวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทางอำนวยความสะดวกให้ นิมนต์เลยพระคุณเจ้าอยากดูชมอะไรนิมนต์ตามสบาย หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า พวกจ่ายมบาลนี้ ก็เหมือนเสมียนทำงานในที่ว่าการอำเภอหรือศาลากลาง พวกเขามีจำนวนมากทำงานกันว้าวุ่นไม่ได้หยุดหย่อน เดินไปก็เห็นที่คุมขังชั่วคราวเรียงรายสุดสายตา ห้องคุมขังเป็นเหล็ก ดูก็รู้ว่านี่เป็นที่คุมขังชั่วคราวรอการตัดสิน ยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญ เดินไปเห็นห้องห้องหนึ่ง มีนักโทษชายหญิงสองคน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้แก้ผ้าเปลือยกายตลอด ยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงๆเผาไฟ เสียบทะลุฝ่าเท้า อ้าปากกว้าง มีเหล็กเผาไฟแดงเสียบตรึงไว้ลักษณะคล้ายเอาปากคาบไว้ เบื้องบนศีรษะ มีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆเสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้รอบๆข้างๆมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆทิ่มร่างกาย ใบหน้าของหนุ่มสาวทั้งสองบิดเบี้ยว ในตาเหลือกถลน ส่งเสียงครวญครางร้องอ้อแอ้บอกถึงความเจ็บปวดทรมานสุดแสนสาหัสสากรรจ์ กระดิกติงตัวไม่ได้เพราะเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆตรึงร่างกายไว้แน่นทุกด้านจะขาดใจตายก็ไม่ตาย เพราะการลงโทษในเมืองนรกไม่มีตาย จะมีก็แค่วิสัญญีภาพไปชั่ววูบเดียว แล้วก็ฟื้นขึ้นมารับการทรมานอีกต่อไป หรือร่างกายแหลกสลายไปด้วยอานุภาพของไฟนรก แต่ชั่วพริบตาต่อมาก็จะเกิดร่างใหญ่ขึ้นมาทดแทน เพื่อรับการทรมานต่อไปซ้ำๆซากๆนับพันนับหมื่นปี หลวงปู่คำคะนิง ได้ถามจ่ายมบาลดูว่า หนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใด ถึงต้องมารับโทษหนักหนาสาโหดในเมืองนรกเช่นนี้ จ่ายมบาลกล่าวตอบให้รับทราบว่า หนุ่มสาวทั้งสองสมัยยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เป็นคนเจ้าชู้ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัว คบชู้สู่ชายไม่เลือกไม่นับถือศาสนาใดๆ ไม่เชื่อถือในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆมีความเชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เพื่อสืบพันธุ์ประเวณีและเพื่อนอนเท่านั้นอย่างอื่นไม่สำคัญ ชาตินี้จ้องหาแต่ความสุขใส่ตัวเองอย่างเดียวตายแล้วก็หมดกันไม่มีชาติหน้าไม่ต้องใช้เวรใช้กรรมใดๆหญิงสาวผู้นี้เป็นมะเร็งมดลูกตายเมื่ออายุสี่สิบปี เมื่อตายแล้วก็มาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอการพิพากษาตัดสินจากพญายมบาลขั้นสุดท้าย แต่ก่อนตัดสินต้องจำจองทรมานแบบนี้ไว้ก่อน ฝ่ายชายหนุ่มเมื่อมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ตลบตะแลงปิ้นป้อน นักเลงเหล้า นักเลงผู้หญิง หลอกลวงพร่าพรหมจารีผู้หญิงและปลิ้นปล้อนเอาทรัพย์เป็นคนไม่มีศีลธรรมไม่นับถือศาสนาใดๆถือคติว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อขับถ่ายเพื่อเสพกามารมณ์และเพื่อนอน ตายแล้วก็สูญไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ก่อกรรมใดไว้ไม่ต้องใช้กรรม เมื่อถูกสามีของหญิงคนหนึ่งแทงตาย จึงมาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอการพิพากษาตัดสินขั้นสุดท้ายจากพญายมบาล หลวงปู่คำคะนิงได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวชโธ่เอ๋ยกรรมของสัตว์หนอ เพราะความโง่เขลาหลงผิดความจองหองยิ่งทนงอวดดื้อถือดีแท้ๆของมนุษย์เมื่อตายแล้วจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ ขนาดยังอยู่ในระหว่างรอการตัดสิน ก็ถูกจองจำหนักสาโหดถึงเพียงนี้ มิทราบว่า หากได้รับการตัดสินจากยมบาลแล้วจะได้รับโทษทัณฑ์สถานหนักสักเพียงไหน หลวงปู่คำคะนิงจึงถามจ่ายมบาลว่า อยากจะสนทนากับหนุ่มสาวทั้งสองที่ถูกจองจำลงโทษนี้จะได้ไหม จ่ายมบาลตอบว่า สำหรับพระคุณเจ้าแล้วอนุญาตให้ซักถามได้ เมื่อจ่ายมบาลกล่าวอนุญาตแล้ว ทันใดเครื่องจองจำเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆเหล่านั้น ก็หลุดออกจากร่างหนุ่มสาวทั้งสองหายวับไป หนุ่มสาวทั้งสองร่างสั่นเทาๆเหมือนลูกนกตกน้ำ สะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพรากอาบหน้า พากันทรุดกายลงกราบเท้าหลวงปู่คำคะนิง อย่างสำนึกในพระคุณ ที่ช่วยให้หลุดจากเครื่องจองจำทรมานอันทารุณหฤโหด หลวงพ่อเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย หญิงสาวร้องวิงวอนเสียงสั่นริก โปรดติดตามตอนต่อไป